มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำจา
้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขาน
ถึงวันแตกสลีายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ว่าเป็นสิ่งด วันนี้ เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีว
จากเจ้าชายสุขลองฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
ทิ้งมากมายแห่งไหลหลงบำเพ็ญีทุกรากิริยา
ความสุขโชคด จะเป็นของเรา ความสุขโชคด
ขันได้จมีอยู่โหยร่องรอยสุดโทมเวทนา
จะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่างงา
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหเว
ม
รักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
เรา ค้นพบ
ธัมโมสุจินโน
การเวียนจบ ของจักรวาล
สุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว
หน ทางที่จะว่ายคลาน
ย่อมนำความสุขมาให้
วัฏฏสงสารอัน
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
กว้าง ลง สีายพินที่ดินนั้นเธอปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
ละเลยและลืมหลง
ธรรมกาโมภวังโหติ
แต่คงสำเนียงเป็นขึ้นไหม
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
แต่สายพินที่ตั้ง
ธรรมเทศสีปราภโว
แล้วเรียนไป มากไป
ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม
เราอยู่ คงขาด
ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้อากาศก็เย็นอีกเหมือนเดิม แต่หลายที่หลายแห่งก็ยัง น้ำก็ยังท่วมอยู่นะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ญาติโยมสาธุชนที่กำลังประสบ ภัยทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม นะ น้ำท่วมเพราะว่าน้ำมันไหลลงช้า นะฝนก็ขาดหายไปแล้วล่ะช่วงนี้ ถ้าจะตกก็คงจะไปตกทางภาคใต้พี่น้องภาคใต้ก็เตรียมความพร้อม จะรับน้ำท่วมเปลี่ยนกัน จากภาคอีสานก็ไปภาคใต้ส่วนภาคเหนือภาคอีสาน ก็ต้องรับความหนาวเหน็บ อากาศหนาวเย็น แต่ว่าก็ดีกว่า แต่ก่อนแต่ครั้งก่อนทุกวันนี้เนี่ยเสื้อผ้า ผ้าห่มอะไรต่างๆหาได้ง่าย นะก็คงจะไม่หนาวจนเกินไป ก็สู้ๆนะท่านทั้งหลายดูแลรักษาสุขภาพด้วย อย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วย ถึงแม้ว่าความเจ็บไข้ได้ป่วย มันจะห้ามไม่ได้ถ้าเราระมัดระวัง ก็สามารถที่จะรักษาได้ทันท่วงทีหลวงตาได้อ่านในเพจหนึ่ง Facebook เป็นเรื่องของคุณหมอท่านหนึ่งคุณหมอท่านนี้ก็อายุน้อยๆนะอายุ20กว่าปี28ปี จบมาใหม่ๆเป็นคุณหมอที่จบมาใหม่ เขาบอกว่าเขาเกิดคุณหมอท่านนี้ท่านบอกว่าท่านเกิดในครอบครัวค่อนข้างดีแล้วก็แต่ว่า เกิดมาในครอบครัวดีแต่ว่าครอบครัวแตกแยกพ่อแม่แยกทางกันก็อยู่กับคุณย่าคุณยาย มีเชื้อสายจีนก็เลยเรียนหนังสือเก่ง ได้เข้าเรียนหมอ จนจบอายุน้อยๆนะอายุน้อยๆรู้สึกว่าคุณหมอท่านนี้เป็นดาว TikTok ด้วยนะโพสต์ใน TikTok อะไรต่างๆบ่อย และคุณหมอท่านนี้ก็ โพสต์มาเมื่อไม่นานมานี้บอกว่า ป่วยนะป่วยไปตรวจในครั้งล่าสุดนี่ มีอาการป่วย คือเป็นโรคปอดนะเป็นมะเร็งในปอดนะเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายด้วยนะ เรียกว่า เป็นโรคร้ายแรงเลยทีเดียว ระยะสุดท้ายอีกต่างหาก นะคุณหมอก็ทั้งที่คุณหมอก็รักษาสุขภาพดีอย่างนั้น แต่ก็บุหรี่ไม่สูบ บุหรี่ไม่สูบแล้วก็น้ำสุรายาเมาก็ดื่มบ้างนะดื่มบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้จัด แต่ว่าก็เป็นมะเร็งโรคปอดออกกำลังกายดีนะ ออกกำลังกายดีตลอดฟิตตลอด แต่ว่าก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บนะอาจจะเป็นสังขารร่างกายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคน เป็นโรคตั้งแต่เล็กๆน้อยๆเป็นโรคหัวใจนะเด็กๆเป็นโรคหอบหืดอย่างเมื่อวานนี้หลวงตาก็ เจอนักเด็กข้างวัดนี่แหละก็ถามเอาน้องไปไหนไปโรงพยาบาล เป็นอะไรล่ะเป็นหอบหืดขึ้นอีกแล้วน่าสงสาร เด็กตัวน้อยๆนี่เป็นโรคหอบโรคหืด นะความเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่เคยที่จะปราณีใครให้กับทุกคนเท่าๆกันต่างแต่ว่ามากน้อย นะไปเจอโยมในที่ใส่บาตรที่ใส่บาตรในสายบิณฑบาต ก็ถามวันนี้จะไปอีกแล้วท่านไปอะไรล่ะโยมไปเข้ายา ไปเข้ายาครั้งที่10อีก2ครั้งอีก2ครั้ง ไปเข้ายาไปเข้าคีโมนะอันนี้ก็ตรวจพบสารมะเร็ง โรคนี่โรคภัยไข้เจ็บนะมันมากจริงๆนะมากจริงๆก็ต้องรักษากันไป นี่แหละพระพุทธเจ้าพระองค์ถึงตรัสไว้ว่าพยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะหนีจากความเจ็บไข้ไปไม่ได้ ต้องระมัดระวังดูแลรักษาตัวเองโรคบางอย่างรักษาหาย โรคบางอย่างรักษาไม่หายตายอย่างเดียว โรคบางอย่างถึงรักษาไม่รักษามันก็หายเป็นปกติของมันถ้าร่างกายเราแข็งแรง อย่างโรคหวัดโรคไอเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าโรคที่มันร้ายแรงอย่างคุณหมอที่ท่านเป็นโรคมะเร็งขั้นสุดท้ายนี่ ยังไงก็รักษาไม่หาย หลวงตาเคยคิดไว้ว่าถ้าตัวเองเป็นโรคมะเร็งขั้นระยะสุดท้ายนี่ ฉันจะไม่รักษาเลยนะจะไม่รักษาเลยทำไมถึงไม่รักษาล่ะเพราะว่ารักษามันก็ไม่หายก็จะทำยังไงล่ะก็จะตั้งใจปฏิบัติธรรมนี่แหละเอาธรรมะโอสถนี่แหละรักษาจิตรักษาใจ คือร่างกายมันป่วยแต่ว่าใจฉันจะไม่ป่วยนะลองเอาไปใช้ดูนะท่านทั้งหลาย ร่างกายเราป่วยแต่ว่าใจเราจะไม่ป่วย พยายามให้เข้มแข็งไว้ นะให้มีเข้มแข็งคำว่าเข้มแข็งไม่ใช่อย่าไปต่อต้านกับมันนะแต่ว่าให้รู้เข้าใจตามความเป็นจริงว่า กายป่วยก็ป่วยไปแต่ใจฉันไม่ป่วยฉันจะดูแลรักษาใจใจฉันจะสงบจะสงบจะเย็นตลอดอย่างนี้ นะเพราะว่าโรคต่างๆมันอันนี้คือโรคภัยไข้เจ็บที่มันเกิดขึ้นเป็นครั้งเป็นคราวเป็นระยะเวลาของมันแต่ว่าโรคประจำสังขารเราก็มีเหมือนกันนะนี่ โรคประจำสังขารเป็นสภาวะทุกข์เป็นโรคที่เกิดขึ้นกับทุกคนเลย ไม่มีใครที่จะหนีพ้นไปได้เลยโรคอันนี้นะ โรคชรานะโรคปวดแข้งปวดขา โรคปวดแข้งปวดขาหลวงตาไปคุมสอบนักธรรม เมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้เป็นวันสอบวันแรกของนักธรรมชั้นโทนักธรรมชั้นเอก ทั่วประเทศ ทางจังหวัดก็แต่งตั้งให้หลวงตาเป็นกรรมการ คุมสอบโน้นไปอยู่ชั้นที่3นั่น อาคารก็ตึก3ชั้นก็ถือว่าไม่สูงแต่ว่าบันไดมันขึ้นนี่มันชัน เดินขึ้นไปเนี่ยโอ้หอบเลยล่ะ หอบ แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยนะรู้สึกว่าเหนื่อยปวดขาตึงขาด้วย ก็มาดูว่านี่ไงถามทุกรูปว่าเป็นยังไงท่านเป็นยังไงท่านปวดขาโอ้หอบเลยบางรูปนี่ท่านเป็นโรคหัวใจว่าหัวใจวิวเลยหัวใจวิวเลย บางรูปเนี่ยท่านเป็นความดันอยู่แล้วโอ้ไม่รู้ความดันขึ้นหรือเปล่าบางคนเหงื่อออกมือเลยนะ บางรูปนะ ก็น่าสงสารท่านเหมือนกัน นะที่เป็นเช่นนี้เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะความสูงอย่างนั้นหรือนะเป็นเพราะมัน เราขึ้นบันไดมันชันหรือยังไง จริงๆไม่ใช่หรอกเป็นเพราะเราอายุมากขึ้นนะ อายุมากขึ้น ถ้าคนอายุตั้งแต่50หลัก50ขึ้นไปเนี่ย50ถึง60นี่ถือว่าเป็นวัยเสื่อมของสังขารแล้ว สังขารร่างกายมันวัยเสื่อมมันวัยเปลี่ยนแปลงแล้ว นะมันจะตึงไปหมดอะแข้งขาต่างๆหูตาต่างๆมันก็ ไม่เหมือนเก่ามันเปลี่ยนแปลงนะ ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันไม่เหมือนเก่า ถ้าร่างกายมันก็คดมันก็โกงลงนะบางองค์นี่โกงบางองค์ผม บางท่านบางคนนี่ผมงอกทั้งหัวแล้วอายุ50ปีนี่ ไม่ว่าแต่50แล้วท่านเอ้ยมัน ขาวตั้งแต่30กว่าๆแล้วนะขาวตั้งแต่30กว่าๆแล้วบางคน คือบางคนมันไม่เหมือนกันแสดงถึงความแก่ความเฒ่า นะ ในครั้งหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดบุพาราม อารามของนางวิสาขามหาอุบาสิกามิคระมาตา พระอานนท์ก็เข้าไปอุปถากไปนวดไปเฟ้นให้ตามพระสรีระร่างกายก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยสุขภาพร่างกายไม่เหมือนเก่า ตามเนื้อตามตัวก็เรียกว่าเหี่ยวย่นเหี่ยวย่นพระวรกายกระดูกก็คดโค้ง คดโค้งผิวพรรณก็ไม่ผ่องใสเหมือนเก่าผิวพรรณซามลงนะผิวพรรณหมองลง ตามพระผู้มีพระภาคเจ้าพระก็ตรัสว่านี่แหละ อานนท์นะอานนท์ความแก่มันมีอยู่ในความหนุ่ม ความแก่มีอยู่ในความหนุ่มสาวนะความเจ็บไข้มีอยู่ในความไม่มีโรค ความตาย มีอยู่ในชีวิตทุกชีวิต ไม่มีชีวิตไหนที่จะหนีไปได้นะไม่มีชีวิตไหนที่จะหนีรอดความแก่ ความเจ็บความตายได้นี่ตถาคตแก่ชราแล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะสังขารร่างกายมันก็ไม่เหมือนเก่าผิวพรรณก็ซามตาหูจมูกลิ้นกายมันก็ หย่อนสมรรถภาพลงนะร่างกายก็ค่อมลง นี่คือสภาวะของความแก่ความชราความชำรุดทรุดโทรม มันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดา เราจะทำอย่างไรเมื่อเราพบกับสภาวะอย่างนี้เราก็ต้องพิจารณาว่า มันเป็นจริงยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้น บางคนเนี่ยร่างกายแก่แต่จิตใจไม่ยอมแก่นะ อย่างหลวงตาก็คิดว่าหลวงตายังอายุ15 16อยู่นะจิตใจมันยังสนุกสนานอยู่เกี่ยวกับการทำงาน เกี่ยวกับคืนมันไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเกี่ยวกับการทำงานแต่ว่าร่างกายเนี่ยมันอยากพักผ่อนนะถึงแม้ว่าอายุจะยังไม่ถึง70 80นะแต่ว่าก็ยังอยากจะพักผ่อนมัน คือความแก่ชรา เราก็ต้องพิจารณาว่าเราแก่แล้วเราชราแล้วเราจะทำอะไรอะไรก็ต้องระมัดระวังสังขารร่างกายอย่าไปยกของหนักๆนะต้องระมัดระวังอย่าไปวิ่งเหมือนคนหนุ่มคนสาวเขาก็ไม่ได้เหมือนคนสุขภาพแข็งแรง หลวงตาเคยยกของหนักๆดูนะหลวงตายกของหนักๆดูยกลืมตัวเองนะว่าร่างกายของเราเหมือนยกปุ๊บนี่ผิดท่าเลย ต้องกินยาคลายเส้นนะต้องเรียกว่าต้อง เดินหลังโกงๆอยู่หลายวันทีเดียวเนี่ยเพราะว่าไม่ระมัดระวังตัวเอง ไม่คิดว่าตัวเองอายุมากแล้วอายุหลัก50ขึ้นไปแล้วนี่ทำงานหักโหมหนักเหมือนเดิมจะไปแบกเก้าอี้จะไปยกเต็นท์เหมือนเดิมจะแบกกระสอบข้าวเหมือนเดิมไม่ได้แต่ว่าญาติโยมบางท่านบางคนนี่เก่ง แต่ว่าก็ใช้ความอดทนอย่างยิ่งอย่างหนักเลยล่ะมันไม่เหมือนเก่า เพราะฉะนั้นความแก่มันทำให้เราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาสังขารร่างกายเราก็ต้องระมัดระวังยอมรับเราไม่ต้องไปปรุงไปแต่งมันอะไรหรอกบางคนว่าต้องแต่งให้หล่อแต่งให้สวยตลอดยิ่งจะแต่งให้หล่อให้สวยยังไงมันก็เปลี่ยนแปลงความแก่ของเราไม่ได้ ก็ปล่อยอย่างนั้นแหละแต่ไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันโทรมปล่อยให้มันโทรมไม่ต้องไปทำหนังตาไม่ต้องไปทำให้มันให้เปลี่ยนไฮไลท์ผมนะ เรียกว่างอกก็ให้มันงอกขาวก็ให้มันขาวไปตามธรรมชาตินั่นแหละ ให้รู้ว่าเรามันแก่แล้วเรามันแก่แล้วแต่บางคนไม่ยอมรับความแก่ก็เลยเป็นทุกข์ไงก็เลยเป็นทุกข์เป็นทุกข์โอ้ยเนื้อหนังฉันมันเหี่ยวแล้วนะตาฉันมองไม่เห็นแล้วผมฉันงอกแล้วก็ต้องไปทำตลอดนะไม่ยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้นเราก็เป็นทุกข์นะไม่มีอะไรหรอกในโลกนี้ที่มันไม่เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆมันเปลี่ยนแปลงตลอดไม่ใช่เฉพาะสังขารร่างกายเราเท่านั้น คือสังขารร่างกายนี่สังขารเนี่ยมันแปลว่าสิ่งปรุงแต่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันปรุงแต่ง นะมันก็เปลี่ยนแปลงตลอดนะเห็นไหมอาหารที่เราปรุงแต่งขึ้นวางไว้ในถ้วยวางไว้ไม่นานก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรูปเปลี่ยนสีเปลี่ยนกลิ่นเอาไว้หลายๆวันหนอนก็ขึ้นเน่าเหม็นขึ้นนี่คือความเปลี่ยนแปลง ของสังขารสิ่งที่มันปรุงแต่ง สิ่งที่ไม่มีชีวิตก็เหมือนกันงั้นก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะเปลี่ยนแปลงอาคารบ้านเรือนช่องข้าวของต่างๆในบ้านในเรือนเรา บางทีของที่เราซื้อมาเนี่ยช้อนถ้วยโถโอจานก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนบางทีผุพังไปนั่นเห็นไหมนั่นคือความชราความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นแม้กระทั่งโลกเราเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงตลอดหมุนเวียนเปลี่ยนตลอดถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลง หยุดจึ๊กหยุดการเปลี่ยนแปลงเราจะอยู่ได้หรือ นะคนที่อยู่ในความมืดก็จะมืดตลอดคนที่อยู่ในความสว่างก็จะสว่างตลอดไม่มีโอกาสได้พักผ่อนหย่อนใจเลยถ้าเราพิจารณาถึงความเปลี่ยนแปลงว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมชาติเราก็จะมีความสบายอกสบายใจอะไรที่อยู่กับเราอะไรที่อยู่กับเรามันเปลี่ยนแปลงไปสมมติว่าเรามีลูกลูกเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เขาอาจจะถึงแก่กรรมอาจจะตายไปในวัยอันยังไม่สมควรเราก็จะได้ไม่ต้องเศร้าโศกเสียอกเสียใจ หรือแม้กระทั่งตัวเราเองเจ็บไข้ได้ป่วยกระทันหัน เหมือนคุณหมอที่หลวงตาเล่าในเบื้องต้นนั้นว่าอายุแค่28ปีบรรจุหมอแค่2เดือน ก็จะตายเสียแล้วเนี่ยตายแน่นอนนะคุณหมอท่านนี้ไม่เหลือถึงจะรักษาดีอย่างไรก็ต้องตายแน่นอนเป็นโรคมะเร็งขั้นสุดท้ายแล้วนี่จะต้องตาย ถ้าเราทำใจได้วางใจปล่อยวางมันจะตายก็ตายเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องสังขารร่างกายที่มันเปลี่ยนแปลงไปหนีไปไม่พ้นก็จะสบายใจ เรียกว่าผ่อนคลายความวิตกกังวลต่างๆเราก็ไม่หลงสติใน การที่จะ ในการที่จะจาก โลกนี้ไปคล้ายๆกับว่าถึงแม้ว่าเราจะเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ทำหน้าที่ไปตามปกติ นะไปตามปกติรู้จิตรู้ใจคือร่างกายมันก็เป็นอย่างนี้แหละมันก็เปลี่ยนแปลงไป นะแก่แตกสลายไปนี่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ว่า บุคคลที่มองเห็นโลก มองดูโลกเนี่ยว่าไม่จีรังยั่งยืนหาสาระหาประโยชน์อะไรไม่ได้ เหมือนบุคคลที่มองฟองน้ำเหมือนบุคคลที่มองฟองน้ำเหมือนบุคคลที่มองพยับแดด นะบุคคลเช่นนี้พญามารย่อมตามหาไม่พบนะพญามารหรือพญายมราช พญายม มัจจุราชแห่งความตายก็จะตามหาไม่พบเพราะฉะนั้นเราฝึกจิตฝึกใจไว้ให้เรามองสิ่งต่างๆว่าโลกนี้นี่ มันไม่จีรังไม่ยั่งยืนเปลี่ยนแปลงตลอดหาสาระหาประโยชน์อะไรไม่ได้เลยไม่มีอะไรเป็นไปตามจิตตามใจเรานี่แหละคือความเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนแปลงคืออะไรคือมันทำไมมันถึงเปลี่ยนแปลงมันชรามันชรามันชำรุดทรุดโทรมนะความเปลี่ยนแปลงก็คืออนิจจังนั่นแหละที่เราสวดอยู่บ่อยๆ เราได้ยินเราสวดในบทธรรมวัตรเช้านี่รูปังอนิจจัง รูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาความจำไม่เที่ยงสังขาราอนิจจาสังขารร่างกายเราไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจัง วิญญาณการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงตลอดให้เราพิจารณาอย่างนี้เราก็จะได้ประโยชน์จากการพิจารณาถึงความไม่เที่ยงทำให้ใจเรานี่ผ่อนคลายความยึดมั่นถือมั่น ทำให้ใจเราไม่เป็นทุกข์เพราะว่าเราพิจารณาเห็นตามสภาวะที่เป็นจริงว่าสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ธรรมะสวัสดีเจริญพร